กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะเราอยู่กับนี่เลยนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะลูทีนแซดนะฮะในยุค New Normal อย่างนี้เราก็ต้องทำงานอยู่ที่บ้านหรือบางคนเนี่ยก็ต้องเจอมลภาวะเยอะแยะมากมายเลย
ครับ ครับ
สภาวะความเครียดสภาวะเศรษฐกิจสภาวะน้ำมันสภาวะสงคราม
อืม
เราเครียดแล้วเราก็เสพข่าวจากมือถือพอเราเสพข่าวจากมือถือเสร็จปั๊บเราก็ทำให้เราเครียดหนักกว่าเดิมอีกนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านะฮะมันก็จะส่งผลต่อจอระบบประสาทตาเราด้วยนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยนอนน้อยบางคนพอไปเจอแสงเนี่ยมันเกิดอาการเบลอนะฮะ
อ่า ใช่แล้วครับ อืม
มนุษย์เราบำรุงได้ทุกอย่างยกเว้นดวงตาไม่เคยบำรุงเลยนะฮะอันนี้เราพูดกันแบบตรงๆนะฮะเราบำรุงเล็บบำรุงผมบำรุงทุกอย่างเลยนะฮะแม้กระทั่งเท้าเรายังบำรุงแต่ตาเราเนี่ยสำคัญพอๆกันไม่บำรุงนะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้คุณต้องบำรุงตาหันมารักตาของคุณได้แล้วนะฮะด้วยลูทีนแซดนะฮะเป็นสารสกัดนะฮะที่มาจากนำเข้ามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถึง สิบสองตัวโดยเฉพาะตัวซีแซนทีนทำให้ตาเนี่ยมองเห็นได้ชัดขึ้นนะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่แล้ว ครับ
ลูทีนเนี่ยนะครับใครที่เป็นต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกเนี่ยนะฮะทานอาการก็จะช่วย
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะฮะจะช่วยบรรทุเลามากขึ้นนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
อ่า ใช่ครับ
เรามีรีวิวมากมายใน YouTube นะฮะบำรุงตากันได้แล้วนะฮะในราคาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ่ะโปรโมชั่นวันนี้จัดเลยกับลูทีนแซดนะคุณผู้ชมครับหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหรือว่าจะเป็นโปรนี้ครับสี่แถมหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมจัดไปเลยราคาพิเศษในรายการเราเท่านั้นราคา สามพันหกร้อย บาทและพิเศษถ้าคุณโอนเลยพร้อมโอนแบบนี้นะฮะลดให้หนึ่งร้อยบาทเหลือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับและเซ็ตใหญ่ชุดใหญ่กับลูทินแซดซื้อห้าแถมสองราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาทโอนเลยพร้อมโอนลดให้หนึ่งร้อยเหลือ สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
สนใจกับลูทินแซดจำไว้คุณผู้ชมโทรเบอร์นี้นะฮะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ สอง ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หก นะครับเห็นคิว
อืม
อาร์โค้ดไหมคุณผู้ชมสแกน คิว อาร์ โค้ดได้นะคุณแม่ไปปรึกษาได้โปรโมชั่นต่างๆที่ลูทินแซดได้เลยนะครับ
ค่ะ อ่ะนะครับมากันต่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเราไปดูนะฮะกระแสนางงามข่าวนางงามกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าควีนเทียนนะฮะเจ้าของ Miss Grand International ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดินหน้ามอบมงกุฎพร้อมกับบอสณวัฒน์ของเราครับพร้อมกิจกรรมเพื่อสังคมเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ประเทศแถบลาตินไม่ว่าจะเป็นเปรูโคลัมเบียหรือว่าเอกวาดอร์นะฮะ
ค่ะ ไม่ได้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 เธอ
อะไร
เธอนี่อ่านข่าวไม่ได้ฉันสอนเธอมาหลายครั้งแล้ว
เอออ่ะ
เวลาเธออ่านประเทศพวกนี้เธอต้องใส่ feeling
เอออ่ะอย่างเช่นเปรูอ่ะ
ครับผิดตั้งแต่ลาตินแล้ว
อ่ะ
ลาติน่า
เออลาติน่าอ่ะเปรูสิ
เออเปรู
เปรูอ่ะโคลัมเบีย
เออ โคลัมเบีย
แล้วก็เอกวาดอร์
เอกวาดอร์
เอออันนี้แถบลาตินหมดเลย
เออ ลาตินอเมริกาอืม
ใช่เนี่ยเขาไปทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมนะคุณแม่นะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทั้งคู่ก็อ่าก็ได้อยู่ที่ประเทศโคลัมเบียนะคุณแม่แล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยนะ
เออ พูดผิดอีกแล้ว
อะไรอีกอะ
โคลัมเบีย
เออ <laughs> นั่นแหละนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เพิ่งที่จะจบงานไปนะฮะที่อีกประเทศหนึ่งซึ่งนะครับบอสณวัฒน์แล้วก็ควีนเทียนเนี่ยพร้อมด้วยมิสแกรนด์นะครับโคลัมเบียเองก็เยี่ยมเด็กๆนะฮะ
ค่ะ
ที่นะฮะฟราน ฟันดิกี้ออนออฟเรโนเบลนะครับ
ฮะ
เพื่อแบ่งปันความรักครับโดยเด็กๆก็โอ้โหหลงรักควีนเทียนเป็นอย่างมากเพราะเธอน่ารักแล้วก็เก่งเป็นมิตรแต่เด็กๆนั่นแหละนะฮะทั้งนี้ยังมีกิจกรรมในเรื่องของการให้สนับสนุนอีกด้วยนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องเดินทางรอบโลก
เขาไป นี่ไง เอ็น ดี คนใหม่ป่ะ
อืม
พบปะ เอ็น ดี ไหมหรือว่าไปไปไปเป็นกรรมการหรือว่าไปร่วมงานประกวดด้วยแหละ
ครับ
ไปเลยนะ
อืม
มอบมงกุฎด้วยใช่ก็นั่นแหละไปร่วมงานการประกวดนะคะโคลัมเบียปีที่แล้วเข้าเท่าไหร่อ่ะ
มอบมงกุฎอืม ใช่
เข้ายี่สิบหรือเข้าสิบจำไม่ได้แต่สวยมากเลยนะแต่เขามาสายนะแต่เขาแต่เขาสวยที่หมายเลยนะ
ครับ อืม อืม
สวยมากเลยนะโคลัมเบียเนี่ย เขาส่งเขาส่งคนสวยมาให้พี่วัดบ่อยมากโคลัมเบียแต่ยังไม่มีสาวงามจากโคลัมเบียได้มงสักทีหนึ่งนะฮะ
อืม อืม
เวเนได้ไปแล้วนะ เวเนได้ไปแล้ว อ่าอะไรอ่ะ ไออะไรวะที่อยู่ใต้อเมริกา
อ่ะนึกไม่ออกถ้าจะนึกก็นึกไม่
ที่ที่ ที่อยู่ใต้อเมริกา
ติดอยู่ที่ปากนะ
<coughs> นะ
ไม่ไม่รู้เออนึกไม่ออกนึกไม่ออก
ไม่ไม่รู้ ประเทศที่อยู่ใต้อเมริกาอยู่ติดกันเลยเป็นหมู่เกาะ
อ่ะไปก่อนไป
อยู่ใต้ไม่เอาต้องออกให้ได้
ขอคิดก่อนไง
อยู่ใต้อเมริกา
ไม่ว่าคิดอยู่ก็คิดอยู่
อะไรของฟิเดลคาสโตรน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ประเทศอะไรอ่ะ
เอาเลย
เอออีโอม
อะไร
เร็วไม่ช่วยกูเลย
นึกอยู่
อีเวน
นึกอยู่อ่ะเล่าก่อนสิก็เล่าไปก่อนเดี๋ยวคิดให้อยู่เอ
ก็นั่นแหละเขาก็ได้มาหลายคนแล้วไงจากลาตินไงเออลาตินอเมริกานะเวเนก็ได้ไปแล้ว
อ เออ เออ ครับ
เอออยู่ใต้อเมริกาประเทศอะไรอ่ะ
อยู่นึกอยู่นึกไม่ออก
<laughs> โดมินิกันก็เคยได้ไปแล้วเนาะแล้วก็โดนปลดนะเอออันเนียกาเซีย
อืม เออ
แล้วใครอีกอ่ะแล้วก็ปัวโตริโก
อืม
ปัวโตก็ได้ไปแล้วเออนะฮะคิวบา
อืม เอออ๋อที่ติดอยู่คิวบา
อืมคิวบา อยู่ใต้อเมริกาเป็นเกาะคิวบาเมื่อก่อนรัสเซียมันเอาขีปนาวุธไปวางไง
อ๋อโอเคอ่ะ อ่ะคิวบา
แล้วอเมริกาด่าชิบหายเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลยมึงเอาขีปนาวุธมาจ่อคอกูอยู่เนี่ย
เออ เออ
<laughs> ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่อะ
เออ
สมัยก่อนน่ะ
อ่า
คิวบาเออเออได้ไปหมดแล้วไง
คิวบาก็ได้แล้ว อืม
เหลือโคลัมเบียนี่แหละเออนะคะยังแต่ก็ส่งสวยมาให้ตลอดนะ
ครับ
ส่งสวยมาให้ตลอดเลยปีที่แล้วก็สวยก่อนหน้านั้นก็สวยนะฮะเออ
ครับพูดถึง Miss Grand นะคุณแม่ครับอันนี้เนี่ยพอไปเลื่อนดูในกลุ่มของพี่ๆน้องๆนางงามเนี่ยเขามีคนแชร์นะฮะเป็นตัวเต็งนะครับเขาไปเป็นตัวเต็งจ๋าเลยจาก Miss Grand Ghana สองพันยี่สิบสอง
ค่ะ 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 อืม อืม
ฉายาเนี่ยเขาเรียกว่า Black Barbie เออ
แบ็คบาร์บี้
ก็คือชื่อว่า Priscilla ดอนกรานะฮะ
อืมชื่อทะเลทรายหรือพิซซ่า
<laughs> เขาไปได้ฉายา Black Barbie สวยไหมคุณแม่
สวยจังเลยอ่ะ เนี่ยใครจะมาแกนมึงต้องหุ่นอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาบอกว่าองค์กรใหม่ภายใต้การดูแลของควีนอาบีนา
อ๋ออาบีน่า
อ่า
อาบีน่าเนี่ยเขาเคยเป็นอ๋อ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
สมัยก่อนเขาประกวด Universe เนี่ยเขามาในสายสะพายกาน่า
อือฮึ
อาบีน่าเนี่ยนะฮะแล้วก็กลับไปอเมริกาแล้วก็ไปเป็น
ครับ ครับ
พี ดี เอไปเป็น เอ็น ดี ให้กับทางตัวแทนของกาน่า
อ่า
อาบีน่า หลายคนบอกว่าอุ้ยอามีด้าเฮ้ยตัวจริงสวยนะตัวจริงเป็นผิวสีที่สวยมากเลยนะดำเนียนเลยนะแล้วก็รูปร่างดีด้วยแทบจะไม่มีไขมันในร่างกายเลย
อืม เออ ครับ เออ
นะคะแล้วก็เนื้อแน่นโอ้ย
เนื้อแน่น
เนื้อแน่น
อ๋อเหมือนว่า
นางงามบางคนเนี่ยต้นขามันเพลแต่ว่าคนเนี้ย
อ๋อมีกล้ามเนื้อที่ดี
คนเนี้ยเนื้อเป็นเนื้อเป็นนักกีฬาเนื้อมันแน่นเนื้อมันแน่นเปี้ยเลยอ่ะ
เออ ครับ เอออยู่ภายใต้การดูแลของควีนอาบีน่าครับเดี๋ยวอ่า
อืม
Miss Grand Ghana นะคุณแม่นะปีนี้เดี๋ยวจะจัดเดือนนี้เอ้ยเดือนเดือนเมษาสิไม่ใช่เดือนนี้พรุ่งนี้แหละ
เนี่ย เนี่ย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 
อ่ะพูดหน่อยวิเคราะห์หน่อยสิแม่อ่ะ
ต้องทรงหุ่นอย่างนี้ค่ะ
สายบาร์บี้เป็นไง
ก็เนี่ยต้องลักษณะอย่างนี้ก็คือ
มีโอกาสเข้าลึกไหม
ก็มีสิทธินะ
หรอ
มีสิทธินะ มีสิทธินะถ้าเขาสวยแบบในรูปนะเขามีสิทธินะเพราะว่าอกเขาก็มีเนี่ยเวลาใครจะไปแกนต้องหุ่นอย่างนี้นะคะ
อืม อืม เออ
คนจะไปแกนต้องหุ่นอย่างนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแกนไทยแลนด์หรือแกนไหนก็แล้วแต่ต้องหุ่นอย่างนี้คืออกต้องใหญ่
เออ อืม
ต้องมีอก
อืม
นะคะอกไม่ไม่อกไม่เหลวเป๋อกนมไม่ชิดรักแร้ไม่เอานะคะ
อืม
เอวต้องเอวต้องคอด
อืม
สะโพกต้องกลม
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่า beauty queen
ครับ
อืมต้องหุ่นอย่างนี้ถ้าจะมาแกรนนะต้องหุ่นลักษณะอย่างนี้แต่ถ้าหุ่นไม่ใช่อย่างนี้ก็รบกวนไปเวทีอื่น
อืม ครับเวทีไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้
ไม่ไม่ไม่ก็ก็เรื่องของคุณคุณจะไปในเวทีไหนก็ได้
แต่ถ้าจะมาแกนไม่ได้
คุณมาแกนคุณก็ต้องคุณก็ต้อง firm หุ่นเลยอ่ะเพราะมันเป็นมาตรฐานของระดับโลกเขาอ่ะเออ
เออ ครับ แล้วแล้วสายบาร์บี้นี่ในสถิตินี่เคยมีแบบใครแบบสร้าง ประวงประวัติประวัติประวัติศาสตร์ที่
สายบะโอ้ยมีมานานแล้วบาร์บี้ได้กันเยอะแยะ
หรอ
เวทีระดับโลกอ่ะเออแต่ก็ต้องมีสมองด้วยนะเพราะอย่างที่บอก
อืม ครับ
beauty brain body
เออ เออสามอย่างสามบี
สามอย่างนะคะ
สามบี
คัดงามไม่ได้คัดยากค่ะ
อืม
beauty body แล้วก็ brain เออเอาเอา
อ่า
beauty ก่อนสวยก่อน body ได้ไหม
สวยสวยก่อน
body คือนางงามไหม
อ่า
body ไม่ใช่คัดทิ้ง
อ่า
อ่ะแล้วสุดท้ายก็รอบสุดท้ายก็คือ brain
สมองหน่อย
สมองคุยอีนี่คุยรู้เรื่องไหม
อ่า
คุยไม่รู้เรื่อง
อองหรือเปล่า
เอออองหรือเปล่าเมาเมาเมาแมวหรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เอา
เออ <laughs> เออ
นะคะก็นี่แหละค่ะมันคัดนางงามมันมีแค่สามตัว
โอ้ย
มีแค่สามตัว
ถือว่าอาบีน่านี่ก็คือทุ่มทุนกับสาวคนนี้ก็คือ Priscilla ดอนกานะฮะ
สวย
อืมเขาบอกเป็นตัวเต็งจ๋านะเป็นตัวเต็งนะคุณแม่แต่ยังไม่ได้เป็นมิสแกรนด์กาน่านะ
สวยสวย เพราะว่า แอฟริกายังไม่แถวแอฟริกายังไม่มี South Africa ยังไม่มีใครได้นะแถวแอฟริกายังไม่มีใครได้ Grand นะ
อืม อืม อืม
น่าสนใจนะ
นี่ปีนี้เนี่ยสวยจริง
น่าสนใจนะ
นี่พอเห็นปุ๊บยังเฮ้ยสะดุดตาเลยบาร์บี้จริงอะไรจริง
คือเอเชียได้อะเอเชียได้ไปสองแล้วนะอินโดลาตินได้โอลาตินได้เยอะมาก
ได้เยอะไปแล้ว
เออ
เออ
ลาตินได้เยอะอเมริกากลางอเมริกาเหนือได้ไปแล้ว
อืม
ออสเตรเลียได้ไปแล้ว
ครับ
เนี่ยเหลือแอฟริกาเหลือทวีปแอฟริกาที่ยังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้ เออ
เหลือแอฟริกานะ
หรือว่าปีนี้จะยังไง
เออ ก็ไม่รู้เพราะว่ามันต้องดูคู่แข่ง
เออ เออ
นางงามมันดูจากรูปไม่ได้มันต้องดูตัวจริง
เออ เออ
นางงามต้องดูตัวจริงบางคนในรูปสวยมากเลยเพราะเดี๋ยวนี้นางงามเขาจะเป็นมิสเหมยตู
อืม มิดเหมยซูมิดรีทัชมิดโฟโต้ช็อปมิดไลท์ลูม
คือพี่เต๋าเคยไปเป็นกรรมการนางงามต่างจังหวัด
อ่า
ทางใต้
เป็นยังไง
แล้วก็ในรูปที่เขาส่งมาให้พี่ดูอ่ะ
อืม
คือขาวเป็นไข่ปอกเลยอ่ะ
ขาวขาวเนี่ยนะ
ขาวไข่ปอก
เป็นอย่างนั้น
แล้วพอเสร็จปั๊บ คนที่ส่งก็คือตากล้องในจังหวัดนั้นแหละ
ครับ อืม
เขามีสตูดิโอเป็นพวก wedding studio อ่ะส่ง
อ๋อสามารถถ่ายได้แต่แต่งได้
นะ <laughs> ขาวเป็นไข่ปอกเลยกูก็เออเด็กคนนี้ผิวดีเนาะขาวขาวขาวเหมือนไม่เหมือนคนใต้เลย
เออ อืม อืม
ขาวเป็นไข่ปอกเรานึกว่ามาจากเกาหลี
อืม อืม
เออ แล้วพอเสร็จเขาเขาได้หมายเลขแล้วก็จำชื่อเขาได้เพราะชื่อเขาชื่อเขาจำไม่ยาก
เกลียดการเคาะเสียง อ่า
เราก็จำได้พอเห็นตัวจริงมาแล้วทำไมมันเขียวล่ะลูก
เออ <laughs> แสงอาจจะสาดไม่ถึงหรือเปล่า แสงตกหรือเปล่าไฟตกเนี้ย
มึงขาวกับเขียวมันคนละโทนกันเลยอีนี่
ไฟจะตกไง
คือแบบ
ออร่าไม่จับ
ไม่ใช่
น้องโดนของหรือเปล่า
มันเขียวเลยอ่ะมันไม่ได้ดำนะมันเขียวอ่ะ
อืม แล้วสวยไหม ถ้ามองข้ามผิวไป
ถ้าเกิดมองมองในรูปอ่ะสิบสิบสิบ
อืม อ่า
ถ้าตัวจริง
อ่า
สาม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 
เออทำไมอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มันแต่งรูปเวอร์
ไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ได้มองสีผิว
รบกวนนะคะ ใครที่ส่งนางงามมึงอย่าแต่งรูปเวอร์นะคะ
เอาให้มันดูสมเหตุสมผล
เอาให้มันสมเหตุสมผลนิดนึงนะลูกนะ
เออ
สงสารแม่นิดนึง
ครับ
บางทีแม่ต้องขยี้ตาอีนี่ทำไมไม่ตรงปก
เออ
เออ
อืม
ในรูปสวยสวยทำไมตัวจริงไม่ใช่อ่ะ
เออ มองแล้วมองอีก
มองใช่เปล่าใช่หนูหรือเปล่า
ก้มจนความดันขึ้นนะเงยก้มเงยก้มเงยงึกงักงึกงักงึกงักกัน
เอ อ คุณผู้ชมขาวแบบโอ้โหขาวแบบกระดาษ เอ สี่ อ่ะมันแต่งจนขาวเป็นกระดาษ
อ้าว
เอ สี่ อ่ะ
อืม
แล้วตัวจริงโอ้โห เขียวปัดเลยอ่ะ
อืม
อืม มันก็ยิ้ม
ยิ้ม
แต่หน้าใช่โครงหน้าใช่แต่สีผิว
แล้วโครงนกแม่โครงนกโครงหน้าหุ่นเหินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เอาไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้แต่แต่งจนสวยอ่ะ
เออ ไม่แล้วหุ่นก็แต่งด้วยบีบเบิบ
บีบหมด
อืมอ่ะแต่ยังก็เจริญพรเถอะโยม
บีบหมด บีบหมด
อืม
บีบหมดพี่บอกเลยบีบหมดพวกนี้บีบหมด
ตุบไป อืม จากสิบสิบสิบเหลือ
สาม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 
สามนั่นแหละทุกช่องไป
ดีนะยังได้สามนะปกติพี่เป็นกรรมการระดับประเทศพี่จะกากบาททิ้งนะ
อืม เออ
คนไหนรูปไม่ตรงปกตัวจริงกับรูปไม่ไม่ตรงกันเนี่ยฉันกาทิ้งเลยนะ
อืม อืม
หลอกลวงประชาชน
อืม
อืม
นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
นะ เออข้อมูลเท็จจริงจริงจริง
<laughs> นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดนฟ้องนะ
เรื่องจริงพี่เต๋าบอกเรื่องจริง บางคนอะ ในรูปมันไม่สวย
เออ
ตัวจริงมันโคตรสวยอะ
อ่า
อันนี้มันสิบสิบสิบให้เลยนะ
เออ
อันนี้พูดตรงๆนะคะ
บางคนดูรูปแล้วแย่
น้องๆพี่เลี้ยงหลายๆคนนะลูกนะในรูปไม่สวยนะ
อืม
ในรูปธรรมดามากตัวจริงโคตรพ่อโคตรแม่สวยเลยอ่ะเออเคยเจอมาแล้วด้วย
อืม เออ
แล้วบางคนน่ะ มองไกลๆมันไม่สวย
เออ
พอมันเดินลงมาผ่านหน้าอ้าวทำไมมันสวย
มาในระยะใกล้ๆเออ
ต้องแก้คะแนนใหม่อ่ะต้องแก้ขีดค่าเซ็นลายเซ็นใหม่อ่ะ
เออ ต้องมองหลายๆมุม
ไม่บางคน คนจัดงานอ่ะบางทีอ่ะจัดไฟอ่ะ
อืมไม่ทั่วถึง
จัดไฟเหลืองอย่างเงี้ย
เออ
แล้วนางงามไม่ตกไฟอ่ะ
อืม
นางงามไปอยู่ในหลุมหลุมมืดอ่ะ
เออ
ทีนี้นางงามพอไปอยู่ในหลุมมืดอ่ะนางงามก็หน้ามันเด็กมันก็หน้ามันไม่มันไม่มีอมัน
เป็นยังไง มัน drop ใช่ไหม
drop มันไม่มีออร่า
เออ เออเออเข้าใจ
แต่ว่ามันโชคดีตรงที่ว่าพอเดินเอ่อพออยู่บนเวทีเสร็จเนี่ยเขาให้เดินลงมาดูตรงหน้าอีกรอบนึงเพราะพี่บอกว่ามองตรงนั้นมันไม่ชัดเพราะว่าไฟมันไม่สวย
เออ ต้องดูใกล้ๆเออ
มันขอดูใกล้ๆเลยขอดูใกล้ๆกันเลยแบบเห็นกันอย่างนี้เลย
เออ
แก้คะแนนไม่ทันน่ะ
ครับ
หลายครั้งด้วย
อืม
ไปบางคนพอไปเจอ เคยไปจัดไปเป็นกรรมการประกวดที่ผับแห่งหนึ่งสมัยก่อน
อืม
แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ย อีอีลูกสาวเนี่ย หลายๆคนก็กระเทยนะมายืนกัน มันก็สวยกันหมดอ่ะมองหน้าร้านที่มันยืนใส่ชุดราตรีมันสวยกันหมดทุกคนเลย
อืม
พอมันมายืนขึ้นเวทีอ่ะแล้วประกวดในเทคอ่ะ
เออ เออไฟอะนะ
อีไหนที่ได้ไฟแดงไฟเหลืองเนี่ยรอด
อืม หลอด
เฮ้ยอีไหนที่ไฟเขียวไฟม่วง
เออ
ตาย
เออ
กูรู้ว่าพระอินทร์ เรื่องจริง เรื่องจริง
เออ
เรื่องจริงมึงเข้าใจไฟเทคไหม
มันก็โทษมันก็ไม่ได้โทษคนประกวด
ไฟเทคอะไฟเทคอะ
ก็รู้แต่มันโทษคนประกวดไม่ได้ไงมันต้องโทษ stage ไหมอ่ะ
ไม่รู้
อีคนเจ้าของพื้นที่อ่ะมันเอาไฟไม่
ก็มันไฟบนเวทีมันมีแค่นั้นน่ะเออมันมีไฟเหลืองไฟเหลืองมาที่ผ่องสวยใช่ไหม
แล้วมันไม่สาดไฟขาว เออเออเออเข้าใจ
พอ ไฟแดงก็อะยังนวลขึ้นมาหน่อย
ยังนวลไฟส้มอะไรอย่างเงี้ย
เออพอนั่นไฟเขียวกับไฟม่วงกูนึกว่าพระอินทร์
พุบมาแค่นั้นแหละโอ้โห
โอ้โห จากคนอายุยี่สิบสองอ่ะเหมือนแปดสิบสองเลย
อืม <laughs>
เรื่องจริง
เพราะไฟเป็นเหตุสังเกตได้
ไฟเป็นเหตุไฟเป็นเหตุสังเกตได้แล้วไฟเสยอีกอ่ะ
เออ
ไฟเสยทำนางงามตายหลายคนแล้วนะ
ยังไง
คือไฟเนี่ยคือต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนนะนะอยากอยากจะให้เหมือนสตูดิโอเวลาประกวดตามต่างจังหวัดตาม
อ่าฮะ เห็นทุกมุม
เออไม่ใช่คือไฟจะมีหมดแต่ไฟในสตูดิโอเนี่ยมันก็จะเป็นไฟสตูดิโอใช่ไหมรัน
อ่า อืม
ใช้สำหรับสตูดิโอ
อืม
เวลามันถ่ายแบบอะไรมันจะเป็นไฟสตูเข้าใจไหม
ใช
มันจะสวยแสงมันจะนวลหน้ามันจะเนียน
่เออ มันจะเข้าหมดทุกมุม
แล้วที่ชาวบ้านจัดเนี่ยแม่งมันเอาไฟนีออนฟิลิปมาใส่
เออ เออ
แล้วมึงคิดมันไม่ใช่ไฟสตูดิโออ่ะ
มันก็ผุบผับผุบผับกันไป
โอ้โหมึงเอ้ยทั้งแมงเม่าทั้งนางงามบินกันเต็มเลยอ่ะ
เป็นยังไงเสยขึ้นไป
บางคนยิ้มยิ้มแมงเม่าวิ่งเข้าปากอ่ะ
เกลียดเกลียดแมงเม่าอ่ะถ้ายิ่งหน้าฝนนิดนึง
อ่ะแมงเม่ามันไม่เป็นไฟอ่ะ
เออหน้าฝนนี่แย่เลยนะ
มันไฟนีออนไงแล้วเขาไม่รู้กันไงเขาว่าเพราะว่าไฟเนี่ยมันจะต้องเป็นเป็นเป็นไฟสตู
เป็นอย่างนั้น เฉพาะที่
มันเป็นไฟเฉพาะมันไม่ใช่ไฟอะไรก็ได้
เออ
เหมือนคุณไปสตูดิโอช่องห้าคุณไปสตูดิโอเวิร์กพอยต์คุณไปสตูดิโอ
เออ
อ่าอ่าของช่องเก้าเนี่ยอสมทอย่างเงี้ยมันจะเป็นไฟราคาแพง
เออ
มันจะเป็นไฟอีกเกรดหนึ่งมันจะปรับหน้าเรา
เออ มันจะปรับได้เพิ่มหนักเพิ่มมาเออ
อัตโนมัติเออมันจะปรับหน้าเราให้นวลเนียนอัตโนมัติ
ให้ดูดี เออ
แล้วเราใครที่ไปขายของอยู่ตามช่องช่องช่องเคเบิลน่ะมันจะมีไฟเกาหลีอีก
เออ
คือมีไฟสาดอย่างเงี้ยแล้วที่โต๊ะมีไฟเกาหลีสาดเข้าไปอีกสาดเข้าไปอีกเพิ่มความ
เออ เออ
bright ให้หน้าอีก
เออ
แต่ทีนี้เนี่ยก็เลยนึกว่าไฟเหมือนกันหมดไง
อืม
มึงก็ไปซื้อฟิลิปไปซื้อพานาโซนิกมา
ติดซะเลยเป็นยังไงเปิดมาพลึบ
ดูแมง แมงเม่าบินเต็มเลย แล้วไฟพวกเนี้ย ตายหมดกูบอกให้ใครยังไงก็ตาย
เออ เออ
สวยให้ตายก็ผี
อืม
อืม เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
เพราะมันราคาถูกไง
ก็รู้แล้วไฟมันมันก็ไม่ได้สว่างไกลมากอ่ะมันก็เป็นเฉพาะจุดอ่ะ
เออ เออ เออ
ที่มันสว่างอ่ะ
แล้วมานี่โอ้โหนึกว่าผีมาเลยโอ้โหแม่งเมาบินเผาว่อนเลยจริง
<laughs> เออ
พี่บอกเลยนะคะเวลาจัดนางงามเนี่ยต้องให้ organize นะให้ organize เขาจัด
อืม อืม
เขาจะจัดไฟได้
อืม
ไฟเฟยเขาจะจัดรู้ว่าเออมาแล้วไฟสวย
รู้ว่าควรวางตรงไหนเออ
เออแล้วก็ไฟควรจะเป็นไฟไฟประกวด
เออเป็นประเภทไหน
ไฟอีเวนต์ไฟเอ่อนางงามมันลักษณะไฟมันต้องเป็นไฟไหน
อืม ครับ
ไม่ใช่มึงไปซื้อพนาฟิลิปมาติดแล้วก็เปิดดับแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เปิดหลอดเดียวนะมันซื้อแบบจะทำเหมือนสตูดิโออ่ะ
อืม อืม
แผงละสี่แผงละสี่แต่เป็นฟิลิปเป็นพานาอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งเมามาเต็มเลยมึงโอ้โห
อืม เป็นยังไงล่ะ
แล้วสาดเข้าไปเสร็จปั๊บทีนี้นางงามก็ฟีเลยมึง
เออ
มึงเหมือนเราแต่งหน้าวอกวอกก็เดินเข้าเซเว่นอ่ะ <laughs> อย่างนั้นเลย
เออ
ฉันเคยนะ
ตายเออ
ไปเที่ยวที่ผับสมัยวัยรุ่นนะ ฉันก็ว่าผู้ชายคนนี้หล่อมากเลยอ่ะเพราะว่าตอนนั้นมันเที่ยวที่สีลมนะ
อ่า ครับ
มันกลางคืนด้วยเนาะเป็นกลางคืนแล้วก็เราก็อุ้ยทำไมหน้ามันเนียนจังมันหล่อจังเลย
เป็นยังไง มันนวลไปเลยเนาะ
โอ้มันหล่อมันน่ารักชิบหายเลยสูงร้อยแปดสิบ
โอ้โห
หุ่นดีบ
สเปคเลย
เออนักศึกษาเรียนรุ่นพี่เราด้วย
เออ
หน้าเนียนจังเลย
เออ
เอ๊ะมันเนียนไปหรือเปล่าวะ
ทำไมสงสัยล่ะ
กูก็แบบว่าเอ้ย ปากซอยอ่ะปากซอยผับมันมีเซเว่นไงเดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว
เออ เออ
ไปเซเว่นเป็นเป็นเพื่อนหน่อยสิจะไปซื้อลูกอม
อืม อ่า
ไม่ไป
ไม่ไป
ต้องดึงออกมา
ถึงจะไป
ไม่เข้า
ไม่เข้าอีก
ไม่เข้าเซเว่น
เพราะอะไร
นะ อ๋อ กูรู้เลย
ทำไม
โห
อืม
ไม่ได้ต่างจากนางงามเดินสายแต่งมา
โอ้โห อัดแล้วอัดอีกโบ๊ะแล้วโบ๊ะอีกปึกแล้วปึกอีก
ไม่กูว่าน่าไม่ไม่น่ามาดามสกอตก็ต้องเป็น
โอ้โห
ยี่ห้อที่แบบ
ฝังแน่น
บูเต้ก็สู้ไม่ได้อะ
โอ้
มา
พักไปก่อน
มาดามสกอตหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
มันแต่งมาขนาดนั้นอ่ะ
แล้วโบ๊ะโบกอะไรขนาดนั้นเออ
แล้วโบกมาคุณผู้ชมเหมือนฉาบปูนอ่ะ
เออแล้วจะอะไรขนาดนั้นน่ะ
แล้วไม่กล้าเข้าไฟเซเว่นอ่ะ
อืม
กลัว
เพราะอะไร
ยืนอยู่โอ้ฉันเข้ามาสิเข้ามาเหมือนผีกลัวพระ
สั่นหัวไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เข้าไงกลัวโป๊ะไง
อืม
โอ้ ก็เลยซื้อช้อนไปให้เขา
อืมเอาไปกินข้าว
เปล่าไปขูด
<laughs> แรงมาก บูลลี่แรงมาก
กูนี่เหี้ยเลยล่ะเรื่องจริง
ไปแกล้งเขา
ไม่แกง
หาทำ
ไม่แกง สมัยก่อนจะมีน้องๆคนหนึ่งอ่ะ เป็นตากล้องมันเป็นเก้งเป็นตากล้องนะแต่เป็นเก้ง
อืม อืม
แล้วมันเป็นคนดำแล้วมันใช้แป้ง ซี หนึ่ง
อืม
คนดำใช้
ซีหนึ่งขาวขาวสุดใช่ไหม
ขาวสุด
ซีหนึ่งขาวสุดป่ะแม่เออขาวสุด
ขาวสุดแต่อีเนี่ยมันควรจะใช้ ซี สี่
ก็เป็นผิวสองสี
ซี สี่
เออ
อีนี่ใช้ ซี หนึ่ง
เออ
แล้วเสร็จปั๊บแล้วมั่นหน้ามากว่าหล่อ
ว่า เออเป็นเก้งด้วย
พิธีกรทุกคนก็สะกิดกันแล้ว
ว่า
มาแล้วมึงมาแล้ว
มาแล้วลูกจ๋า
เอ่อเอ่อหน้าโคกคอสไป
เออ
เอ้ยหน้าสไปคอโค้ก
เออน่าจะไปขอโค้ก
เออหน้าขาวคอดำ
เออ
มาแล้วตัดเลยนะตรงนี้เป็นกรอบหน้าชัดเลย
เออ คอไม่ไม่ทาด้วย
กูนึกว่าเล่นงิ้ว
เออ
โอ้โหเสน่ห์นางงิ้ว
เออ
มาแล้วแล้วเสร็จสักพักหนึ่งไปจีบน้องนักศึกษาฝึกงาน
อ่า
นักศึกษาฝึกงานตอนนี้เป็นผู้จัดการดาราไปแล้วอีเนี่ย
ครับ
จีบจีบแล้วอีนั่นก็เดินหนีเดินหนีก็จีบจีบทุกวันเลยนะจีบหยอดทุกวันแต่หน้าน่ะไม่ได้เลยนะ
อืม เออต่อตลอด
เออ แล้วเสร็จปั๊บอีอีนักศึกษาฝึกงาน ชื่ออีอีก๊อฟ
เออ
อีก๊อฟก็เลยเอาช้อนมาวางที่โต๊ะอีที่มาจีบ
อืม
วาง
อืม
แล้วก็อีก๊อฟกับอีนิวเนี่ยเขาฝึกงานด้วยกันเข้ามาพร้อมกันหน้าตาดีทั้งคู่
อืม อืม ครับ
อีก๊อฟเอาช้อนไปวางให้ให้ให้อีตากล้องคนเนี้ย
เออ
อีตากล้องคนเนี้ยเอาช้อนมาให้พี่ทำไม
เออ
อ๋อขูดซะ
<laughs>
ขูดออก
แรงมาก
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 กูหัวเราะเกือบตาย
อย่าหาทำ
โอ๊ย
ถ้าทำอย่างเงี้ยเอามีดมาให้เชือดคอเลยดีกว่าฆ่าตัวตายไป
วางช้อนมันยังไม่รู้อีกว่าเอาช้อนไหมพี่
อ๋อเอาช้อนไหมพี่ทำไมครับ
เอาขูดซะ ขูดเครื่องสำอางที่มึงโบกออกซะ
แรงมาก
ดีไม่ซื้อเกียงให้ด้วยนะ ชอบเกียง
แรงไม่ไหว
โอ๊ยนะคะมีเรื่องตลกเยอะแยะมากมายสำหรับกระเทยนะคะ
อ้าวพักเบรกดีกว่าช่วงนี้คุณแม่
เอาฝากไปด้วยนะคะบำรุงทุกสิ่งทุกอย่างได้บำรุงผมบำรุงคิ้วนะคะบำรุงหน้าบำรุงรอบดวงตาบำรุงเล็บบำรุงกระดูกสารพัดจะบำรุงกินกันได้ทากันได้นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เรามองข้ามตลอดซึ่งเขาก็สำคัญที่สุดนะฮะ
อืม
นั่นก็คือสายตาดวงตาของเราเนี่ยนะฮะดวงตาคู่งามของเราเนี่ยนะฮะเราก็ต้องบำรุงแต่จะบำรุงยังไงให้ได้ประสิทธิภาพนั่นก็คือการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูทีนแซดนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะลูทีนแซดนะฮะมีสารสกัดนำเข้ามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์สิบสองตัวนะฮะมีซีแซนทีนนะคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่ามองเห็นได้ชัดขึ้นวิ
อืม ใช่
vision ของคุณมันจะชัดขึ้นนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
และที่สำคัญวันนี้เนี่ยนะฮะฉลองยอดขาย
อ่า
ห้าหมื่น ใช่ไหม
ห้าหมื่นกล่อง
ห้าหมื่นกล่องคุณผู้ชมนะฮะในราคาสุดคุ้มหนึ่งแถมหนึ่งด้วยอ่ะเป็นยังไง
อ่ะ หนึ่งแถมหนึ่งวันนี้ราคาบอกเลยครับว่าอยู่ที่พิเศษมาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือจะเป็นอีกโปรหนึ่งครับสี่แถมหนึ่งนะฮะราคาเนี่ย สามพันหกร้อย บาทแต่ถ้าคุณซื้อเลยตอนนี้โอนเลยตอนนี้ลดให้หนึ่งร้อยบาทพิเศษสุดๆเหลือ สามพันห้าร้อย บาทและเซ็ตใหญ่ครับซื้อห้าแถมสองราคาเหลือเพียง สี่พันเจ็ดร้อย บาทพร้อมโอนลดหนึ่งร้อยเหลือ สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นเองกับ ลูทิน แซด นะครับสนใจโทรได้เลยครับเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะฮะศูนย์
อ่ะ
สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ สองนะครับศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หกนะฮะ Facebook ที่ ซีนิต้า ดอท ซี โอ ดอท ซี เอช นะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยกับ ลูทิน แซด นั่นเองนะครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ